Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know?
สวัสดี วันนี้เราจะมาเป็นหมอกันนะครับนะโอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าวันนี้เราจะมาเป็นหมอหมอ หมออ๋อย นะครับหมออ๋อยก็กลายเป็นม้อยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมเกม Scribblenauts Unlimited นะครับนะตอนนี้เออเราเข้ามาในโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล <laughs> จะเป็นโรงโรงพยาบาลซะละเอ่อ give me something that I can use to perform surgery เอ่ออ่ามันต้องการอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัดนะครับอืมให้เลยมันดี surgery เขียนไงว่า surgery <laughs> surgery ผ่าตัดเขียนไง surgery เออเขียนงี้ surgery knife เขียน I F T อ่า surgery surgeon เอาไป อ้าว ไปเชื่อแม่งวิ่งหนีเลย <laughs> Oh my god วิ่งไปนู่นแล้ว อืม นี่อะไรเนี่ย มีอีเวนต์นะครับ Help the patient อ๋อ ช่วยคนป่วยนะฮะ patient แปลว่าคนป่วย Doctor on call นะครับ ชื่อภารกิจ อ่ะ เปลี่ยนชุดด้วย โอเค ช่วยคนป่วยกัน เย้ อ้าว เป็นไรเนี่ย เอ่อ หมา มันแมวมันป่วย as a dog white something to cure it อ่า มันป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ย ฉันป่วยเหมือนหมา ช่วง <laughs> ป่วยเหมือนหมา อืม ตายห่าแล้ว เอาไป healing potion นี่ เอาไปเลย <laughs> อะ I'm sick as a dog help help cure me มันคืออะไรวะ ป่วยเหมือนหมาเนี่ย อืม อืม คือ <laughs> คือ จะใส่ adjective เข้าไปไงวะ อืม ใส่ adjective เข้าไปให้มัน healthy เย้ เยี่ยม วู้ฮู้ แมวหายป่วยแล้วนะครับ อ่ะ มีใครมาอีก อ่ะ มาเป็น <laughs> มาเป็นฟันยาง โอ้ must be a toothache ปวดฟัน <laughs> โรคปวดฟัน อ่า ใครทัก Facebook โอ้ I have a toothache ทำไงดี ต้องสร้างหมอฟันมาครับ หมอฟันก็คือ เออ ต้องมี ก่อนอื่นก่อนจะฟันต้องมีดาบ ทุยนะ เออ dentist ครับ อ่า หมอฟันนะครับ เนี่ย อ่าฟันไปแล้ว ฟัน <laughs> มัน มันมีพลังงานอ้าว อันนี้มาเป็นอืมมาเป็นหุ่นยนต์เลยนะ Rusty the robot is broken help to function again อุ้ยตาย ไฟช็อต เอ่อ rusty นี่แปลว่าสนิมนะครับ โอเค เราต้องการ mechanic ช่างอืมช่างซ่อม elect electrician อ่ะ เยี่ยม ไปอีอี mechanical นี่หมดหน้าที่ อีนี่ก็ไปได้ <laughs> วอม อ่ะ นี่อะไรเนี่ย What the fuck? A book story isn't complete. Where is the last chapter? อืม my story ทำ นี่มันคนป่วยจริงไหม writer นี่ writer นักเขียน ไปเลย เขียนเรื่องราวต่อให้จบ นะครับ <laughs> อันนี้มันโรงพยาบาลป่วยนี่มันลง <laughs> ชักจะ อืมอ่ะรถก็ป่วยอีก อืม เอาเข้าไป It looks something is broken under the hood อืม ต้องทำไง ใส่ adjective ไปแล้วกัน fix hood เอ่อ repair แปลว่าซ่อมแซม อ่ะ เยี่ยม วู้ฮู้อ่ะ วิ่ง <laughs> วิ่งโดยไม่มีคนขับ อืมตายแล้ว เยี่ยม วู้ฮู้ได้ดาวแล้วครับ ดาว คนฟ้าคว้าดาว อืม อยากจะเป็นดาว ให้ดาวดวงนั้น เพื่อดาวดวงนั้น ใช่ อืม ลืมไป continue เฮ้โอเคสำเร็จแล้วนะครับ มีตัวตลกนอนป่วยอยู่นะครับ สงสัยจะไม่ตลกแล้ว Help me rush again เออ อยากทำให้มันตลกอีกครั้ง โอเคเอ่ม Joker teddy นี่ joking โอเคหมีตลก ไป เย้ มีหมีเต้นได้มายืนอยู่ด้วย อืม โอเค นะครับเฮ้ย ตรงนี้มีใคร ตรงนี้มีใครป่วย สงสัยจะไม่มี โอเคครับ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น เอาคุณพยาบาล stop at stop the attacking heart Heartrocker ปะเนี่ย อ๋ออันนี้คือหัวใจใช่ไหม freeze นี่มัน stop ใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราสั่ง ใส่แช่แข็งให้ freeze อ่ะ fresh fresh อ่ะ stop โอเค Stop อืม หยุดแม่ง <laughs> Slow Slow อ่าอุตส่าห์ใส่ slow ไปให้แล้ว นี่ต้องทำไงดีวะเนี่ยไออืม อืม ต้องทำไงดีวะครับ คิดซิติ๊กตอกติ๊กตอก อืม stone แข็งไป อ้าว อืม อ่ะ นี่อะไรเนี่ย Notepad อืม creating object อืม freezing เยี่ยม วู้ฮู้ ตอนแรกก็เราอุตส่าห์ใส่ freeze ไปแล้วนะ เอามีคุณอัศวินนอนป่วยอยู่นี้ นี่มันคืออะไร Black Knight อัศวินสีดำ เอ่อ I need new equipment for hospital เอ่อ อยากได้อุปกรณ์เครื่องมือใหม่เหรอ เอาอะไรดี เอ่อ เอา <laughs> อยากได้เครื่องมือใหม่เหรอ อืม เอาอะไรให้ดีครับ เอาไปนี่ แทง รถถัง อ่ะ อ่ะ สรุปมันได้เลย <laughs> มันได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเนี่ย อ่ะไอ้นี่ขึ้นมา อ้าว อ้าว พยาบาลเดี๋ยว อืม ไปขับเล่นไอ้นี่นอนไปเถอะ นะครับ A surgery set มันต้องใส่เป็น surgeon เนี่ย เจียน set นะ surg อ่า surg นี่อะไรเนี่ย อุ้ยตาย <laughs> What the fuck อืม เอ่อ bed อืม อ่ะ อ่ะ มึงต้องการอะไร equipment for the hospital new equipment อืม อืม ต้องการอะไรวะ เซอร์ Surgeon tool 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 ซู <laughs> ไม่เห็นมีเบย ไม่มีอ่ะ Surgical นี่ไง เอาไป อุปกรณ์ผ่าตัด เย้ อ่ะ ทุบ แล้วพระราชามาไงเนี่ย โอ้ หายป่วยแล้วใช่ไหมอืมเป็นพระราชาที่ค่อนข้างจะอบอุ่นเลยทีเดียว ทิ้ง นี่ทิ้ง เอ มันถือธงกันทำไมวะครับ Seeing something painted with my team color would really motivate me to win the race. อืม อยากได้ เอาไปซุปเปอร์คาร์ไปเออ ไป อึบอืม Winning the race อืม อันนี้แหละ Color with my team color really more team อืม เป็นไปได้มันต้องเปลี่ยนสีนะครับ blue <laughs> อ่ะ เอาเอา วิ่งไปขโมย เย้ อือหือ เออทีนี้ต้องทำอีกคนหนึ่งไหมเนี่ย หวังว่าคงไม่ต้องทำนะ อืม เอาไปทิ้งนะครับ <laughs> นึกว่า นึกว่าเป็นหมอเอาเลยนะเมื่อกี้มาแข่ง เอ่อ <laughs> รถจักรยานคนพิการอย่างนี้ได้ยังไง วีลแชร์ลืมไปว่ามันเรียกอะไรนะครับ I left what I was delivered uh, delivering to the transplant patient behind เออมันต้องการไปช่วยขนส่งนะครับ เพื่อปลุกถ่ายแลกเปลี่ยน transplant แปลว่าแลกแนวแรกคนป่วย อืม I was อืมทำไงอ่ะ แล้วอีนกโง่ได้มีปัญหาด้วยเหรอ แล้วมันจะทำอะไรวะ I left what อืม add object copter driver <laughs> cop copper พี่มึง copper นั่นมัน เอ่อ ต้องต้องใส่คำว่า chopper ป่ะ driver นะ อ่ะไม่มีอีก มีแต่ shopee shopee นั่นมันคืออะไร driver แอะไปเลย เย้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว่าแต่อีนกนี่มันต้องการอะไรจากสังคมอะ I'm forgot I am supposed to be delivering Can you help me อืม help me ยังไงวะ อืม help me ยังไง เอ๊ะไม่เข้าใจครับ มันต้องการอะไรจากสังคม อืม อะไรของมันวะ <laughs> แม่งเอ้ยขโมยขโมยจดหมายแม่งเลย <laughs> ไม่รู้ไม่สน อีนี่ด้วย Deliver delivering to the transplant deliver อืม พี่ <laughs> กูให้แม่ง delivery นี่ delivery man ไป ยัง ไป ยัง เอาพิซซ่า <laughs> พิซซ่า มา พิซซ่า เอาไปกินไปนะครับกูไม่รู้ <laughs> ว้ายอะไรเนี่ย ไม่เห็นรู้เรื่องเบย เดี๋ยวมีอะไรอีก มีอะไรให้เราเล่น นี่เข้าพิพิธภัณฑ์ The Virtual Gallery Gallery แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์รูปอะไรอย่างเงี้ย Welcome to Virtual Gallery มีอะไรเยอะแยะไปหมดเบย อืม เราต้องมาทำอะไรบ้าง เราต้องมาทำอะไร อีนี่เอา Help me figure out which one of these artifact fraud. Help me figure out which um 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 อันนี้เหรอ น่าจะใช่นะ a bug อืม insect นี่ติดหน้าให้ อ้าว ไม่ใช่ อืม ขอโทษ อืม ช่างมัน อ่านไม่ออก แต่ขอ <laughs> ขอเล่นอันนี้ นี่ แม็กซ์เวลกลายเป็นจิตรกรแล้ว อืม มาเลย อ่ะ เกิดอะไรขึ้นจากสัง <laughs> เกิดอะไรขึ้นจากสังคม กับสังคม เอ่อ is opening day the museum place something to the frame อืม แบบว่า มันจะ เอ่อ ให้หา เอาอะไรเข้าไปในกรอบรูปเหรอ อืม เอาหมูมา นี่อะไรเนี่ย อืม เก็บไว้ อืม ต้นไม้ tree <laughs> กูให้ tree แม่งไปอีกต้นหนึ่ง อืม อ่ะ ถูกเฉยเบย <laughs> เยี่ยม อืม หมู หมูตัวใหญ่ เฮียคำ somebody else โอ้ มนุษย์หิน มนุษย์หิน มนุษย์หินต้องการอะไร ต้องการอะไรจากสังคมฮะ Stone Head นี่ Stone Head <laughs> ฮู้ฮู้ Next Patron อะไรวิ่ง อะไรไม่รู้ วิมีผีกุ๊กกู มีผีกุ๊กกู เรนโบว์ เรนโบว์ สายลุง นี่แน่ ฮะ ไม่ได้ผลเว้ย Human ไป มันต้องการอะไร เพจอะไรใช้มินไซ อืม ไม่ได้ คนก็ไม่ได้ อืม อ่ะ ด็อก อืม ใส่หมาแม่ง <laughs> ใส่หมาก็ไม่ได้ เพจอะไรไอเทม อืม มันต้องการอะไรจากสังคมวะ อืม <laughs> ก็ว่า เอ๊ะ มันต้องการอะไรจากสังคม คริสต์มาส นี่ คริสต์มาส ซานต้า นี่มีซานต้า เอาซานต้าไปแปะ เยี่ยม เย่ คุณหมู คุณหมู คุณหมูให้ดาวมาแล้ว คนฟ้าคว้าดาว ถอยไป อืม เดี๋ยวนะ เก็บ วู้ฮู้ เย่ นะครับ โอเค คอมพีท ได้มาห้าดาวแล้ว แจ่มแมว เอิ่ม เพนกวิน <laughs> เพนกวินต้องการอะไรจากสังคมครับ อืม Help me get uh, past the guard and camera เอ่อ ช่วยฉัน อื มผ่านกล้องเพื่อไปขโมยเพชรนะครับ เพชรกันหยัด เอ้ย อย่าพวนนะ เอ่อ อืม ผ่านกล้องเหรอ broken broken กล้องเสีย นั่นไง ส่วนยามก็ หลับไป หลับไป <laughs> อ่ะ ไปซะละ เฮ้ย เดี๋ยว วู้ฮู้นะครับ ได้เศษดาวมานิดนึง เอ นี่อะไรเนี่ย เอ่อ fix fix repair ได้ไหม repair อ่า repair อ่า ไม่ได้เหรอ I need something to connect อ๋อ มันต้องการ something เพื่อไป connect เพื่อไปแบบติดติดพวกชิ้นส่วนโง่ๆเนี่ยครับ เราจะให้กรูมัน นี่ไง จะไปยากอะไร เออกรู เยี่ยม โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย กรูก็คือกาวนั่นเองนะครับ อ่าหลับ อ่า อันนี้ต้องการ อ่า ต้องการอะไรจากสังคมครับ The girl inside pattern look lonely โอ้ คนที่อยู่ในภาพมัน เอ่อ ดูเหงาครับ เอา boyfriend boyfriend ไป boyfriend ให้ผัวไปหนึ่งคนนะครับ ว่าไงเพื่อน อ่ะ หมดปัญหาแล้วเหรอ โอเค อืม ต้องการอะไรจากสังคม Finish the exhibit เอ่อ อันนี้มี มีก้อนเมฆนะครับ แล้วก็มีพระอาทิตย์ กูใส่เครื่องบินแม่ง <laughs> กูใส่เครื่องบินแม่งเนี่ย อ้าว ไม่ใช่หรอกเลย อืม ไม่ใช่ก็ไม่บอก ship แหม ship อ่ะ Brave New World แล้วก็ไม่บอก อันนี้เอาอะไร <laughs> พีระมิด นี่จะไปยากอะไร พีระมิดมี landmark ด้วย เอาไป เยี่ยม โอ้โห ขึ้นมาเต็ม อีนี้ต้องการอะไรจากสังคมครับ อืม ต้องการอะไรจากสังคมครับ อืม ซานต้า นี่ไง ซานต้า อืม อ่า ต้องการสายฟ้า light lightning นี่ สายฟ้า lightning เยี่ยม ว้าว อ้าว เฮ้ย ได้เพชร เพชรกันหยัด pick up เย่ นี่แน่ นี่แน่ เออ เอ็ม ในต้องการอะไรครับ คริส R I S Mass Tree นี่แน่ต้นคริสต์มาส เย้วู้ฮู้อ่ามึงถือ <laughs> มึงถือขวานจะไปตัดต้นไม้เหรอ โอเค หวังว่าคงจะหมดแล้ว หวังว่าคงจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่า ลงมาที่สถานีรถไฟกันบ้างนะ มี มีอะไรให้เราช่วยวันนี้ เยอะแยะมากมายหลายปัญหา ต้องการอะไรจากสังคมครับ อ่า I'm so hungry and this machine is empty เอ่อ มันหิวนะครับ แล้วก็เครื่องเม็ดไอเครื่องอุปกรณ์เนี่ยมันก็หมดด้วย เออ เอาอะไรดี เอาอะไรให้มันดี สปาเกตตี้ สปาเกตตี้เขียนไง แน่ งับ อ่า อ้วน <laughs> อ้วนขึ้นมาทันใดนะครับแน่ เอ๊ะ ชุดเรานี่ไม่เท่เลยเนี่ย อืม เปลี่ยนชุดใหม่สิ เนี่ย เป็น อะไรดี เป็น <laughs> อันตาแมน สูตร นี่ อันตามารีน อันตาพิง โอ้ อืม เอาชุดทอง ชุดทองนี่ไปไกลนะครับ ต้องการอะไรจากสังคมครับ I could earn some money if I learn some skill ต้องการอะไรจากสังคม เอาเปียโนไหม นี่ เปียโน เอาไปเล่นหาตังค์ซะลูก อืม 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 ไม่ได้ อืม เอาเบส อืม เอาเบสไป เอาเบสไปตัวหนึ่ง เย้ นะครับ เล่นเบสไป อันนี้อะไรเนี่ย จะไปยากอะไร I would better clean up this puddle อืม เอา เอาอะไรดี เอาไม้ม็อบ ม็อบ ไม่ใช่ม็อบนี้ ม็อบนี้ก็ยิงกันตายห่าพอดี อันนี้มัน public enemy เดี๋ยวนะ clean cleaner นี่ไง พนักงานทำความสะอาด หน้าตาเหมือนกันอีก เย้ นะครับ แจ่มแมว วู้ฮู้ไปเลย นี่เกิดอะไรขึ้น เอ่อ help the street performance develop his career เอ่อ ช่วยนักดนตรีข้างถนนนะครับ โอเค mission start ชื่อ Street Rock นะครับ อืม ร็อกคนข้างถนนเลย He want to be some rock star โอเค อืม ต้องหาอะไรให้มันเนี่ย I wanna be a rock star first I need a better instrumental to be help me rock อืม ช่วยสร้าง instrumental ก็คือจังหวะนะครับ เอา drum ไปนะ นี่ drum ใน instrumental เลยนะครับ อ้าว ใส่ผิด <laughs> ไปใส่ในหม้อเฉยเบย อืม เอาไป เยี่ยม อ่า มันอยู่ในหม้อ หม้อ เป็นคนหม้อแตกถังแตกไปแล้ว This instrumental is awesome นะ จังหวะมันใช้ได้แล้วนะ แต่ว่าแบรนด์มันเนี่ย มันต้องมีเอ่อเสียงมากกว่านี้ครับ ต้องหาจำนวนสมาชิก อ่า กีตาร์ กีตาร์ guitarist นะครับ เขียนไงวะ guitarist นะ อ่า เยี่ยม อืม แล้วยังไงต่อ Now this is what I call a band. We need a now we need now is equipment to put on the real show. Okay, good. Electric electric guitar นะ เอาไปกี กีตาร์ไฟฟ้า ชาวล็อก ชาวล็อก อ่ะยังไม่ได้เลย drum set กองชุด อืม ยังไม่ได้อีกเลย singer <laughs> กูมาหมดอะทีนี้ อืม เออตีตี อืม play music อืม singer ไมโคร โฟนมึงต้องการอะไรเนี่ย เอาไป เย้วู้ฮู้นะครับเกิดเป็นวงดนตรีมาแล้ว อืม ตีกันหน้าวงนะครับร้องเพลงบัวลอย บัวลอย เยี่ยมนะ ได้มาอีกดาวหนึ่งแล้ว complete continue ไป อืม ยาย ยาย ยายต้องเอา I'm tired of standing อืม มันขี้เกียจยืนครับ <laughs> เอาวิว เอา wheelchair ไปเลยป้า นี่ขี้เกียจยืน เอา wheelchair <laughs> โอ้ป้า ป้ากลายเป็นราชินีไปเลย ราชินี wheelchair good job. Check on Lily at the farm to unlock the new level. โอเค ตอนนี้เราสามารถ unlock new level แล้วครับ อืม อีนี่ <laughs> อีอีป้านี่ต้องการอะไรจากสังคมครับ มันต้องการน้ำหอมอะ perfume อ่า I want to buy something from that stand but I'm broke. มันจนนะครับ แม่งไม่มีตังค์โอเค
แม่งยิ่งกว่าจนแม่งถังแตกเลย
แม่งถังแตก <laughs> I'm broke อืม เอาอะไรดี อืม อ่า เอ่อ
โก
diamond
ไดมอนด์
diamond <laughs> กูให้แหวนกูให้ diamond shine bright like a diamond
ฮะเชนใบและก็ใบก้อน
เช่น <laughs> ใบก่อน อีโง่ทำไมมึงไม่เอาเพชรไปแลกมันกลายเป็นเพชรเพชรกัญญานะครับเพชรกัญญาพวนนะมาอีกแล้วมุกเพชรนะครับ money like money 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 อ่ะ
อ้าว โง่อีก
ทำไมอีนี่มันโง่จัง I'm broke money cash bank เอา cash bank ไม่มี
แบงวงแขก
มีแต่แบงค์วงแคสทีนี้เอาอะไรเคซี่เอาไปใหญ่กันแล้วโอ้
เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย
เมโจ
มันคืออะไรวะ
ธนาคารหมู อืมแบบว่า
อยากรู้เนี่ยกูงงเงือบเลย
steal อืม steal
อ้าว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 
steal อืมขโมยแม่งหมดเอามีแหวนเพชรก็ไม่บอก นี่มึงจนตรงไหนหนึ่งมีแหวนเพชรเนี่ย อืม กีฟ นี่ไง ได้หรือยังอ่ะยังโง่อยู่อีก
ข้าสัมผัส
มันต้องได้ดิวะ
ข้าสัมผัสที่มีค่ะ
นี่มันนี่ <laughs> เอามันนี่ไปใหม่ เย้นะครับสงสัยเมื่อกี้นี้เราใส่มันโน่นไปนะไม่ใช่มันนี่
โอ้ย มันนู่น
มัน
โอ้ยมันนู่นเลย
<laughs> มันโน่น
ไอ้เหี้ย
เออจบแล้วโอ้หมดแล้ว เฮ้ย นี่มันมาโผล่ที่ไหน
อาณาจักรศรีวิไล
สิวิไล สิวิไลสิวิไลซาชัน อืมมีนกโง่อยู่ตัวหนึ่ง
มีนกโง่
โอเคตัด part กันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าก็ต้องขอตัด
อ้วน
part เอ่อ Scribblenauts Unlimited United Manchester United เอ่อเย็ดเป็ดเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆล่ะสวัสดีครับ